เงื่อนพิรอด ประโยชน์ ใช้ต่อเชือกขนาดเดียวกัน เหนียวเท่ากัน ใช้ผูกปลายเชือกเส้นเดียวกัน เพื่อผูกมัดห่อสิ่งของ และวัตถุต่างๆ ใช้ประโยชน์ในการปฐมพยาบาล ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ เช่น ผูกชายผ้าพันแผล ผูกชายผ้า ผูกเชือกรองเท้า ผูกโบ ซึ่งการต่อเชือกด้วยเงื่อนนี้จะแน่นมาก แต่ก็แก้ออกได้อย่างง่าย วิธีผูกเงื่อนพิรอด ให้นำปลายเชือกด้านขวา ทับ ปลายเชือกด้านซ้าย ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นให้นำปลายเชือกด้านซ้าย ทับ ปลายเชือกด้านขวา ลักษณะแบบนี้ ดึงให้แน่น ก็จะได้เงื่อนพิรอดในลักษณะที่ถูกต้อง สำหรับการผูกเงื่อนพิรอดก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ